พี่ยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋านะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าในช่อง J CAR D นะคะ วันนี้เอาพี่คุกกี้หนึ่งคันนะคะ สีเทาดำมารีวิวให้ชมนะคะ กับใครที่อยากได้รถมือสองนะคะ คัดเกรดคุณภาพนะคะ วันนี้จ๊ะจ๋าเอามาให้ชมนะคะ จ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ รถคันนี้นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอาตัวรถสวยๆไปใช้งานเอาไปขับได้เลยนะคะ เอฟ ซี โครงสร้างเดิมแน่นอนนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกอไม้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ หรือว่าลูกค้าซื้อสดนะคะ ลูกค้าสามารถรับรถขับกลับบ้านได้เลย เป็นรถสภาพพร้อมขับ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติม เอาไปใช้งานได้เลยสภาพ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าซื้อรถก่อนสิ้นปีนี้นะคะ เอาไปเลยนะคะ ประกันเครื่องเกียร์ฟรี หนึ่ง ปีเข้าศูนย์ทั่วประเทศนะคะ เรามาดูความสวยความเดิมกันนะคะ ใครไม่ชอบสีขาว ใครไม่ชอบสีดำเนาะจ๋าแนะนำเป็นสีนี้นะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายนะคะ เห็นฝุ่นนะคะคราบโคลนก็ไม่ได้เลอะเห็นชัดซะมากเกินไปนะคะ เป็นสีที่ดูแลง่ายจริงๆค่ะ โคมหน้าเนี่ยนะคะ โคมไฟโคมแท้โคมเดิมนะคะ เป็นโคมไฟแท้ standard โรงงาน เพราะว่ารถของเรานะคะนำเข้ามาไม่มีชนค่ะท่านผู้ชม ไฟตัดหมอกสวยเดิมนะคะ กระจังหน้าเนียนๆสวยๆนะคะ มาพร้อมทะเบียน เจ็ดแปดห้าเจ็ด นะคะเก้ากไก่ใบไม้ เจ็ดแปดห้าเจ็ด นะคะ สภาพสวยๆ นัดดูรถกับน้องจ้าจ๋าได้เลยนะคะ รถมือเดียวนะคะ รับประกันนะคะ เอกสารครบนะคะ รับประกัน warranty ทุกอย่างนะคะ ตรวจสอบคุณภาพได้เลยนะคะ ว่ารถของเราที่นำเข้ามาไม่มีการเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่มีการชนค่ะนะคะอ่ะมาดูด้านข้างนะคะ ตัวแก็บนะพี่คุกกี้นะคันนี้นะ แก็บด้านข้างแก็บแท้แก็บเดิมยังสวยนะคะ ไม่มีอ้าไม่มีง่างง้าง เหลี่ยมสันตัวรถเดิมนะคะ สภาพเดิมโครงสร้างสวยนะคะ ดูตัวล้อแม็กคันนี้ได้เลยนะคะ ล้อแม็ก standard นะคะ ดิสสี่ล้อนะคะแม็ก standard ไม่มีรอยเบียดทั้งสี่ล้อค่ะ มาพร้อมซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด เดยางปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ สัปดาห์ที่ สาม นี่คือตัวรถสภาพเดิมๆนะคะ แค่ซีหรือว่าเบ้าโช้ครายละเอียดต่างๆนะคะ ไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะ กระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี นะคะ ที่เปิด Smart Entry อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบดูได้เลยนะคะ ตัวรถนะคะท่านผู้ชมนะ เนี่ยสีหรือว่าตัวเหลี่ยมตัวรถนะคะน้องจ๋าจะแพนกล้องให้ดูมุม สี่สิบห้า องศาค่ะนะคะ สีไม่มีผิดเพี้ยนนะคะ สภาพสวยนะคะ เหมาะกับเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ประจำครอบครัวหรือว่าจะเอาไปใช้ประจำตำแหน่ง หรือจะใช้ไว้ในกิจการส่วนตัวนะคะ ก็แนะนำคันนี้รุ่นนี้เลยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ก็ไม่ได้เปลืองน้ำมันมาก แล้วก็ค่า maintenance การบำรุงรักษานะคะ ไม่ยากนะคะ ไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจนะคะ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ ตัวรถสวยๆเดิมๆนะคะ รถเราคัดให้เรียบร้อยนะคะ ตัวรถเราคัดให้สภาพโครงสร้างเดิม เราเน้นขายรถเกรด A นะคะท่านผู้ชมนะ ที่บริษัทเพชรยนต์เราเน้นขายรถเกรด A เท่านั้นนะคะ ไม่มีการชนหนักนะ นี่นะคะถามว่ารถคันนี้นะคะ เคยชนเคยเกิดอุบัติเหตุมาไหมนะคะ มีเล่มไหมนะคะ บอกเลยว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเล่มมีครบนะคะ เราซื้อเงินสดมาทุกคันนะคะรถทุกคันมี story สามารถตรวจสอบได้นะคะ มีที่มาที่ไปทั้งหมดนะคะ ลูกค้าขอให้เพียงชื่นชอบ แล้วก็มี plan จะซื้อรถ Fortuner มือสองสภาพสวยนะคะ ติดต่อหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนๆนะคะ รายละเอียดตัวรถนี่สวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าด้วยความเดิมแล้วนะคะ ก็สภาพในราคา แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วลูกค้าได้รถแนว luxury เลยนะคะ ถือว่าเป็นรถพรีเมียมอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะสำหรับ Fortuner นะ ของจ้าจ๋าเนี่ยมีให้เลือกหลายคันนะคะ ไม่ใช่ว่ามีคันนี้คันเดียว แต่ว่าจะมาไวไปไวนะคะ บางคันที่ลูกค้าบางรุ่นที่ลูกค้าสนใจอาจจะติดจองไปก่อน แต่ว่าก็จะมีเข้ามาประจำนะคะ หรือว่าเห็นคันนี้แล้วชอบนะคะก็โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ มาเอาตัว body รถเดิมๆสวยๆของน้องจ๊ะจ๋าได้เลย บริษัทเปิดทำการทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดข้าราชการนะคะ เปิดทำการทุกวันนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาเลยนะคะ ขอเพียงลูกค้านะคะ มีเวลาเข้ามาเดินดูรถมานะคะ มาเยี่ยมชมบริษัทนะคะได้เลยนะน็อตท้ายเนี่ยนะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะ สภาพโครงสร้างเดิมๆสวยๆนะคะ รายละเอียดตัวน็อตเหล่านี้นะคะ ดูได้เลย น้องจ๊ะจ๋าให้ดูทุกคันดูทุกจุดนะคะรถเดิมไม่เดิมนะคะน็อตเคยมีถอดไหมท่อเก็บสายไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบหรือไม่ น้องจ๊ะจ๋าให้ดูทุกคันค่ะนะคะ ดูได้เลยนะคะสภาพเดิมสวยๆนะคะ โครงสร้างเดิม นี่นะน็อตท้ายนะคะ ไม่มีแกะไม่มีขยับไม่มีถอดนะคะมาพร้อมกับสภาพเบาะเนี่ยเอาไปสัก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะว่าตัวเบาะไม่มีช้ำไม่มีขาดนะคะ headroom ดูขาวสะอาดนะคะ สภาพตัวรถไม่ช้ำนะคะรถไม่ช้ำดูง่ายๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ สังเกตเลยว่าการใช้งานนะคะ จากเจ้าของเดิมเขาใช้งานบำรุงดูแลรักษาดีหรือไม่นะคะคือรถมือเดียวนะคะท่านผู้ชมมาหาเพชรยนต์ลำดับที่สองนะอ่าลำดับที่เพชรยนต์ลำดับที่สองแต่ว่ารถนะคะ จอดรอลูกค้าแล้วนะคะ พร้อมขับจริงๆนะคะ รับประกันรถตัวจริงตรงปกที่น้องจ๋ารีวิวแน่นอนคันนี้สวยเนาะเป็นสีที่ขับกลางคืนก็ไม่ได้มืดมากเกินไปนะคะ ขับกลางวันขับกลางวันก็ดูมีเสน่ห์เพราะว่าเป็นสีเทาดำที่เป็นสีที่ดูไม่เก่าวัยนะคะ เป็นสีที่คลาสสิกมากๆเลยนะคะ Fortuner ส่วนใหญ่นะคะจะมีสีขาวเนาะแต่ของจ๊ะจ๋ามีสีเทาดำให้เลือกนะคะ วันนี้มาเอาตัวรถสวยๆสภาพสดๆสภาพตรงปกได้เลยค่ะนะคะเนี่ยล้อแม็กด้านหลังฝั่งขวาเนาะจ๋าก็รีวิวให้ดูว่าสภาพเดิมสภาพสวยนะคะสภาพเดิมๆสวยๆเดิมๆจริงๆค่ะ กระจกบานแท้บานเดิมนะคะ ทุกบานนะ ตัวภายในห้องผู้โดยสารเนี่ยก็ดูกว้างแล้วก็สภาพไม่ช้ำสภาพไม่ช้ำนะคะวัสดุอุปกรณ์ไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักค่ะนะคะสภาพเดิมเลยนะคะ นี่ดูตัวเบาะภายในนะคะ สภาพแถวกลางนะคะ เบาะแถวกลางสภาพเดิมสภาพสวยนะนี่ มาดูตัวจริงดีกว่าเนาะซื้อรถราคาเกือบล้านนะคะ น้องก็จ๋าอยากให้เข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ จริงๆเลยอยากมาทดลองขับนะคะ อยากมาสัมผัสรถตัวจริง ก็มาได้เลยนะ วันนี้จ๊ะจ๋ามาค่ำนิดนึงนะคะ วันนี้ติดจัดไฟแนนซ์ของลูกค้า Fortuner เหมือนกันนะคะ มาค่ำนิดนึง แต่ว่าวันนี้มารีวิวให้ดูเอาความสวยความเดิมของสเปคตัวรถที่น้องจ๋ามีแล้วยังไม่ติดจองเอามาให้ชมนะคะ เดินทางมาง่ายๆนะคะ น้องจ๋าอยู่ถนนเสรีไทยซอยหกสิบแปดนะ ลงทางด่วนเสรีไทยหรือจะลงทางด่วนรามอินทราหรือจะลงทางด่วนมีนบุรีนะคะ เข้ามาเจอจ้าจ๋าได้เลยนะนี่ทะลุได้ทุกเส้นเลยนะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ง่ายนะคะ น้องจ๋าจอดอยู่ในซอยนะสาขาหนึ่งนะคะเอามาเอาตัวรถสภาพเดิมๆสวยๆไปไว้ใช้งานนะคะ สภาพตัวรถกริบเนียน แผงประตูสวยสดนะคะ นี่ สภาพแผงประตูสวยๆเลยนะคะที่วางแก้วน้ำน็อตนะคะคานเสาบีไม่มีแกะไม่มีถอด ถ้าตัวน็อตไม่มีถอดแสดงว่ารถไม่เคยถอดการอ่าถอดทำสีนะคะกระเป๋าจิงโจ้หรือรวมไปถึงอ่าที่ชาร์จไฟนะคะ ที่คอยจุดบุหรี่หรือที่ชาร์จไฟนะคะ ไฟบ้านก็ทำงานได้ปกตินะคะ แผ่นยางพลาสติกมีครบเดิมค่ะอ่ะ ตัวรถสวยๆค่ะท่านผู้ชมนะคะ เหมาะกับเป็นรถครอบครัวมากๆนะคะ ทัศนวิสัยกลางมองเห็นดีมากนะคะคันนี้ ตัวรถเดิมจ้าจ้าเสียงฟังเสียงปิดประตูแล้วไม่มีตกนะคะท่านผู้ชมนะ ฟังเสียงปิดประตูไม่มีตกนะคะ อ่า นี่เสียงปิดประตูไม่มีตกนะ สีเดิมแน่นอนค่ะท่านผู้ชมนะคะ ประตูไม่หนักนะคะ เพราะว่าตัวน็อตที่น้องจ๋าให้ดูเนี่ยก็คือน็อตมันไม่มีแกะไม่มีถอดค่ะท่านผู้ชม ถ้าน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดแสดงว่าประตูไม่เคยถอดเก็บงานนะคะ สังเกตได้เลยอยากดูรถช้ำไม่ช้ำนะคะ มาดูรถได้เลยเนาะจ๋ายินดีแนะนำตัวเบาะนะคะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางนะคะ ใช้งานได้ปกตินะนี่แอร์แบ็กได้หกใบนะคะสำหรับเจ็ดที่นั่ง ไม่ว่าจะเป็น มิว เอ็กซ์ หรือว่า Fortuner นะคะแอร์แบ็กให้มาหกใบนะคะคอนโซลตรงกลางนะคะคอนโซลเกียร์นะคะก็ไม่ชำรุดนะ อยู่ในสภาพถือว่าสมบูรณ์แบบก็สอดคล้องกับเลขราคานะคะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาสอดคล้องกันค่ะ ราคาสอดคล้องกันนะคะ ไม่ได้แบบว่าแพงเวอร์จนมากเกินไปกับลูกค้าได้คุณภาพรถที่ทางบริษัทเพชรยนต์ warranty ไม่กลับสีนะคะ เล่มไม่ชำรุดสูญหาย ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนัก ไม่เคยไฟไหม้ ไม่เคยจมน้ำนะคะ ดูไม่ยากนะคะ รถไฟไหม้จมน้ำนะคะ เราดูไม่ยากนะคะ รถเดิมไม่เดิมของเดิมไม่เดิม มันดูกันแค่สายตาเปล่าก็รู้นะคะ แต่ที่เหลือเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าก็มาสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง หรือว่าจะพาช่างมาดูมาเช็คได้เลยนะคะ น้องจ๋ายินดีนะคะ ไม่มีการปิดกั้นลูกค้าแน่นอนนะคะ ตัวรถสวยๆนะคะ จะเดินทางขึ้นเขาลงห้วยนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวช่วงเทศกาลนะคะ จะไปสายแคมปิ้งนะ ตอบโจทย์ทุกการเดินทางจริงๆนะคะสำหรับรุ่นนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ สภาพเครื่องยนต์เป็นยังไง มาดูสภาพเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ฝาครอบเครื่องเดิมนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล เครื่องยนต์เราจะไม่มีการดัดแปลงหรือแปลงเครื่องมาค่ะ เพราะว่าเราจะเน้นขายรถสภาพเดิมให้กับคุณลูกค้า ที่จะเอาไปใช้งานต่อนะคะ รถราคาเกือบล้านนะคะ ลูกค้าไม่เกือบล้านนะอ่ะเกือบเก้าแสนดีกว่านะ ถ้าลูกค้าจะซื้อไปใช้นะคะ ลูกค้าต้องเอาไปใช้ยาวๆค่ะนะคะ อยากให้ลูกค้าไปใช้แบบสบายใจนะคะ อาจจะเป็นรถครอบครัวคันแรก หรือว่ามีคันแรกแล้วอยากเอามา turn อยากมาเปลี่ยนเป็นคันที่สองก็สามารถทำได้นะแผ่นเพจจุดเดิมนะคะ บริษัทเรา warranty ตัวรถขนาดนี้ทั้งตัวโครงสร้างทั้ง body ทั้งเครื่องยนต์นะคะ เรามีระบบรับประกันเรามี warranty ให้ทุกอย่างนะคะ ลูกค้าจะได้สบายใจในการซื้อรถนะคะ ว่าทางเราไม่มีการโกหกลูกค้าไม่มีการหมกเม็ดลูกค้าแน่นอนนะนี่อ่ะตัวนี่สภาพเดิมสภาพสวยนะหม้อน้ำนี่อ่ะตัวคานหน้าน็อตยึดโคมไฟนะคะน็อตฝากระโปรง ปั๊มเบรก เอ บี เอส รายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะ สังเกตได้เลยว่าตัวรถยังไม่มีการแก้ไข แล้วก็เครื่องยนต์ดูสวยขาวสะอาดนะคะ ดูจากโลโก้ หรือว่าสีรอยแต้มมาร์กนะคะ จากโรงงานยังเขียนอยู่ครบอยู่เลยท่อไอเสียไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะท่อรายละเอียดคือรายละเอียดตัวรถเดิมมากค่ะท่านผู้ชม เครื่องยนต์สวยๆใหม่ๆกริบๆอยู่เลยนะนี่แล้วก็ฉนวนกันความร้อน ไม่มีตกช่องช้าง ไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือนะ ไม่มีรอยผุรอยพัง ไม่มีรอยหนูกัดอ่ะนี่สภาพเดิมนะคะ ตัวรอยเม็ดอาร์คนะคะรายละเอียดต่างๆนะคะซีลนะคะ ตรงนี้ลูกค้าดูได้เลยค่ะนะคะน้องจ๊ะจ๋านะคะอยู่บริษัทเพชรยนต์ทุกวันนะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันถ้าคุณลูกค้าสนใจคันนี้แล้วนะคะ แล้วก็ติดตามบริษัทเพชรยนต์มานานนะคะ ไม่สะดวกเดินทางมาจัดไฟแนนซ์นะคะน้องจ๋าก็มีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปหาถึงที่นะคะ มีบริการส่งรถสไลด์ให้เช่นกันนะคะ แต่น้องจ๋าแนะนำเลยว่าอยากให้มาดูรถด้วยตัวเอง อยากให้มาสัมผัสรถด้วยตัวเอง ว่าสิ่งที่เรานำเสนอแล้วก็มอบให้กับคุณลูกค้าไปใช้งานต่อเนี่ยคุ้มค่ากับสิ่งลูกค้าใช้จ่ายมาแน่นอนค่ะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๋าฝากบอกไว้ด้วยว่าซื้อได้ทุกอาชีพนะคะ ทุกอาชีพทุกอ่าคนนะคะ ที่มีรายได้ชัดเจน เอกสารยืนยันที่มาชัดเจนไม่ติดแบล็คลิสต์สามารถเป็นเจ้าของรถ Fortuner ได้ทุกอาชีพค่ะนะคะ น้องจ๋ายินดีแนะนำให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกเคสขอเพียงติดต่อน้องจ๋าเข้ามาค่ะนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๋าด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ